สวัสดีนะคะ มาถามว่าคนได้คะ ที่ว่าวิพาดองพาดอนที่คนได้
มันแรงไงเลย
ว่าคนที่ว่าวิพาดองพาดอน ที่คนได้ พวกเราที่แหละ
โหลดใจไอ้เตียงกันนี่กูชอบเสียงร้อย เวลากลางต้องนุกกว่า
โบ
โบ มันรถดับเพลิงว่ะ มันได้ปอนหูเต้ยนะ
บ้า
ตีตาได้นอนกับปีน้อง
ราผีสัตว์แล้วว่าสัตว์ชาหรอ
ตาหนแรกกันเจ็ดเดียว หนหลังกันเจ็ดจ้า
น้องชอบแบบสัตว์ชาชา พันนี้ตา บนแรกไม่ต้องเอาเอาบนหลังเลย
บนแรกกูเอาเอง ใจไอ้เจ๊ กูชอบเสียงร้อย ตีตาได้อะน้อง
ถ้าเช็ดเร็ววันสามพันห้า
อ๋อ
เช็ดชามร้อยยี่สิบ ถ้าทำร้อยน้องรอดห้าร้อยหนึ่งแล้วน้องเอายี่สิบบาท
ตัวว่ากาชาติคืนนี้แล้ว ย่อย คิดไหมแน่ตีเต่าได้
พี่เอาชุดแรกว่าชุดใหญ่
มันมู่กระตาเด้อ จุดใหญ่เต่าได้อ่ะ
ถ้าว่าแกมข้างละห้าสิบบาท
อ๋อ
ถ้ากำนุ่มข้างละร้อย ถ้าดูด้วยหัวละสิบห้าบาท
แบ่งแบ่งข้ามันขี้ปลาเดี๋ยวนะ ย่อย
พี่ชูไรเหรอ
ย่อย
ถามว่าพี่นั่นชูไรเหรอ
ย่อยดิ มันว่ามึงมัน
ชูไรเหรอ
ไปย่อยมันใจ มันก็บอกต่อเจอเลยมันตาม มาที่มอมาแรงไม่เจอจริงแรงเจอเล่นไป
พี่ชูไรเหรอ
พี่เจอตุ้ม
พี่ตุ้ม
กับ น้องเจอไรอ่ะ
ชื่อทิ้ง
พอกันแล้วล่ะ
ถ้าพี่ถุมรักน้องทิ้งจริง พี่ถุมอย่าทิ้งทิ้งนะ ถ้าวันไหนพี่ถุมทิ้งทิ้งน้องทิ้งจะยิ่งพี่ทิ้งถุม
อร่อยไร เวียนหัวกู ไปนอนกับปี ตีเต่าได้อ่ะ
แล้วถ้าคนเดียวน้องเอาพันเดียว
อ่า
สองคนนั้นสองพัน
เก่งเอากันไหมจริงเอาได้อยู่ใจ
เออกันคุ้นกันคนพันแล้วนะ
อืม ใช่กูกันอย่าจ้อ
อ่ะมาเจ้า
เอาไปน้องนี่พันหนึ่งใจเลย
พี่เอาคนเดียวเหรอเว้นหามาพันเดียว
เออ มึงเอาไหมจริงตกลงเอานะ กันเอาก็เอามาพันหนึ่ง หัวกูให้ไปแล้วเดียวพันหนึ่งไอ้อันกูยืม เห็นไหมบอก
บอกมึงไม่ให้กูเลย
ขาดทุนเหลากูเอาพันหนึ่งใจกูกันอย่าจ้อเฮ้
นี่ใบพันนะน้องนะ พี่มีใบร้อยมาเหรอ
ใบร้อยไม่มีมีแต่ใบพัน
ใบพันถ้าแหลกเป็นใบร้อยได้ทำได้เหรอ
ใบพันแหลกเป็นใบร้อยก็ได้สิบใบ
ร้อยบาทนู่นนะ ถ้าแหลกเป็นใบยี่สิบได้ทำได้เหรอ
ใบพันแหลกเป็นใบยี่สิบก็ได้ ห้าสิบใบ
ร้อยบาทนู่นนะ ถ้าแหลกเป็นเหรียญสิบได้ทำได้เหรอ
ใบพันแหลกเป็นเหรียญสิบก็ได้ร้อยเหรียญ
ร้อยบาทนู่นนะ ถ้าแหลกเป็นเหรียญบาทได้ทำได้เหรอ
ใบพันแหลกเป็นเหรียญบาทก็ได้พันเหรียญ
ร้อยบาทนู่นนะ
ไม่รู้ใจ กูชอบมันแรงร้อยนี่ ไปกันนั่นนอนกับปีนะ
แล้วพี่มีทุ่งยางพระนาไม้มาเหรอ
อ่าไม้เอาที่น้องเลย น้องมีไม้
มีแต่ว่าน้องมีอยู่ลูกเดียว ปณิตา ใช่พร้อมกันได้ไหม น้องชอบไข่แฟด
ใช่ได้ไหมจริงปลอมกัน ไอ้ใจมันใช่ได้แต่ไม่ตีหนังเลย ที่หนังน้อยอ๋อเออจริง
ปณิตา
ใช่
ไปซื้อตุ้งยางพระนาไม้ก่อน
ซื้อที่ไหนอ่ะ
จะเป็น
กลองเท่าใดอ่ะ
กลองราวห้าสิบ ร้อยบาทนู่นนะ
รู้เปรตอะไร มาเจอสาวบ้านตุง สาวพัทลุงน้องงามไม่น้อย จะพาโอแม่เนื้อกลอย พาเจ้าน้อยเที่ยวห้างด้วยกัน จืดเจือจืดผ้า ให้แก้วตา จอมขวัญพี่จะซื้อให้ชุดละสามพันซื้อให้น้องนั้น
ร้อยบาทนู่นนะ
ชมปากกาจำปาจำปี กุหลาบคุณหญิงตั้งดอกดาวเรืองและดอกเฟืองขวา ดอกตาลตะวันดอกโบตันโอ้ยกันนิกา
ดูผัวมันมา ไม่รู้ว่าถือดอกอะไร ชม เอส เค และ เอ็ม สิบหก สามแปดปืนพกตั้งสามห้าเจ็ดลูกเม็ดอยู่ใน เตรียมตัวทำลงและจะต้องตายโหงด้วยปืนไทยๆหักคอไอ้เทง สู้รบกันเองอย่าหักคอกู เลย จะไม่นี่จีบเมียเปือนอย่างเลย เมียเราจึงโยไม่ช่วยโยไม่งาม แต่วันแต่งงานกูหมดเป็นเส้น
รายวาดนู่นนะ
ไงไรลายปรีด คนเด็กจีบเมียกูเจอได้
อย่าหน่อย
เจอได้ก็
อย่าหน่อย
เจอดูดูเยอะ
กับ
เจอเปรตเปรต ไก่ตังไง
เพื่อนตังไห้กับ
ตังไงนานเลยไป
ตังไห้แต่กล่าวติดร่างนู้นกับ
ติดร่างแล้วนะ นายดูหน่วยนำคุณดิ
นำคุณวันชอบกับ
วันชอบ ใครได้ใจนำคุณวันชอบวะ
ไม่ได้ยิ่งคุณวันชอบแล้วไปนอนไม่หลับครับ
วันนี้ได้ตั้งจบเดี๋ยวไป
ไม่ที่กับเนี่ยต่ำตาอยู่ครับ
ต้อยเม็ดยวกแล้วกู ดอนใจอุ้งบูปรีนี้ไปน้องไปเมียไปลำบันวะ ลำบันว่าลำว่าอย่าอยู่อย่าอยู่ดอนใจอุ้ง มึงงานเสียได้มันมันป้าไปได้แล้ว
เสียได้เลยไปจ่ายตังค์กูสักบาทนึงสิ
อ๋อเออนะ พอลาวกูจ้องปัน
ร่าวาดดูนะ
แม่มึงเลย โหลเปรตอะไร
อย่าโอ๊ย อ่ะ มึงเมาอ่ะอ่ะ อ่ะ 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 โอ๊ย คุณโอ๊ย อย่าโอ๊ย อ่ะ
นุ่นนุ่นมึงอยู่นี่เดี๋ยวกูเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเจ็บพุง
กูบาดดูนะ แกปุ่งวาวไม่รู้ว่า แกไตอย่างบ้าเลย กูไม่นี่คุยบวชปลอมนะเป้เตียงอยู่ไม่กี่วัน กูไม่คิดในเรื่องบ้าบ้า ทำใจเด็กกลางเพื่อกูไม่นึกไรกวางไปเจียงนกเจียงกาก็จบ เราคนแก่มีอายุไปคิดอะไรแรกหน้า
โอ้ย
ไม่นึกไร กวางไปเจียงนกเจียงกาปลาพุดก็มาจุดดวงใจเอาไว้แล้วคิดอะไรเราคนแก่
ปล่อยนะโอ้ย อืม
ไม่นึกไร ปลาตั้มก็มากำหัวใจเอาไว้แล้ว ก็กลางในใจกูไม่ใจตกใจตานฟังไปเจียงนกเจียงกาลมแก่
โอ้ย
ไม่นึกไรปลาจงก็มาอยู่ตรงกลางดวงใจ กลางในใจกูไม่ปรีดไม่เมื่อในตีนแก่แล้วเรา
ปล่อยนะโอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว
โอ้ยกูก็ไม่ไหวแล้วเต็งเพื่อตวงน้ำกูเข้ากัน
คนยังเลยนะลุงพี่น้องยังเลยไม่ช่วยปรบมือให้กำลังใจสักทีสิครับ
ได้คนนู่นนะ รวยไร มันก็แล่ดังดังปัดลุงเราจ้ะ
ให้ร้อย
ราบวาดเนี่ย ผู้ว่าก็แล่งก็ได้แล้วเราจ้ะ
ก็อยู่
ผู้ว่า เด็กมาเบิกเงินเดือนผู้ว่ากูเกียรติผู้ว่ากูเกียรติครับขอเบิกเงินเดือนสามหมื่นครับ ราบวาดนู่นนะผู้ว่า โอเคมาแล่งมาแน่ พระเจ้าพอปลาเดินออกจากวัดเด็กว่ายื่นวาดนู่นนะ
เปรตอะไรแบบนั้น
ร้อย
และนายลุงไปเลยนานๆมาผู้ว่ากูเกียรติ วงกระพันผู้ว่าจังหวัดพัทลุงรวมกับนายกวิชุตธรรมเพชรนายกอบจพัทลุง จะได้ใหญ่โตอย่างแคบเหลือง นั่งแต่แรกก็เล่นหลุงเป้
ก็เล่นเพื่อจริงนั่งแต่แรกก็เล่นหลุมก็ไม่เหนื่อย
ก็เล่นจากที่ไม่เหนื่อย
จากเหนื่อย
จากที่รูปนั่งนอน
ปั่นเพื่อ
นี่กูนอนเออ
อย่ากลัว
มึงก็นอนเนี่ยอยู่ซอย
หรือที่
หรือซี่ก็นอนแล้วอยู่ซอย
แต่นายนั่ง
นายนั่งก็นอนแล้ว ว่างไปได้นอนนิด
มันไม่เหนื่อยเลย
เออ
แต่เนี่ยอาจารย์อยากขึ้นนะครับ อ๋อรับ แต่เนี่ยอาจารย์ต้องซึกวันนี้ เพราะว่าคนที่ลูกเมียไม่ยอมให้บวชอย่างบวชไม่ได้ก่อน
ฉันไม่ซึกแล้วนายนุ้ยบวชอุทิศกายใจให้กับพระพุทธศาสนาแล้ว
ไม่ซึกไม่ยอมต้องซึกวันนี้ว่าไม่ซึกไม่ซึกปรี ไม่ซึกปรีต้องซึกมาย่ามัดไม่ต้องย่าและอันใจ ย่าตั้มไม่ต้องย่าอมบาแล้วมาซึกปลาแล้วใจไม่ต้องใจ คุณลูกแม่บวชที่บวชปรือว่าย่ามัดไม่ต้องย่า มาดิว่าแล้วใจ
เรียบร้อยแล้ว พูดแล้วอาจารย์
ตกซึกอะไรอาจารย์
กูไม่เคยเห็นนั่งไรที่เล่นยนต์หรือที่ซึกกว่าว่า นักกัน ซึกแล้วอาจารย์
เรียบร้อยแล้ว อาจารย์จะต้องกลับ ไปอยู่กับพระแม่เจ้าประทุมวดีที่นครคันตารา ก็เบียร์แช่การรถที่ที่ไหนถึง
โหเต่าดอย
ห้าร้อย
ร่าวาดดูนะ
รวยไร บากัน ผมไปซึกปลาแต่ละโรใจ คนเราก็ตั้งใจบวชเพื่อสร้างกุศลให้ปอบต่างสงบผมไปซึก นี่ก็เรียกว่าบาปคุณปณีนรกกินหัว ก็เรียกว่าเป็นคนที่ไม่กล้าวันไหนแล้วไปทำใน ฮันใจนู่นหนุ่ยมึงบวชแล้ว
อย่าแรงมึงเลยก็ปลาหยัดแม่ม
อ้าว ก็บวชอะไร
บวชเองเคยตำเต้าได้ ไปเจอเบียร์ขวดไป
ใจ
เมาล่องปลากันนี่
อ้าว แต่เวลาตรวจสอบ
เปื่อนตรวจปืนกูตรวจนั่นกวยเลย
เวลาก็ไหว้จ้อง
ไหว้กัน
เออ
เต่าดอย
สามร้อย
ไร
พอพอพอกูก็รักตีพอ กูก็รักตีอะไรบาทนั้น ท่านผู้ว่ามาถึงแล้วกับยินดีต้อนรับพี่น้องปรบมือให้กับท่านผู้ว่าสักครั้งกับท่านผู้เกียรติ
เออพอนั่งอีเหลือกมาแล้ว ขอบคุณมากับท่านผู้ว่าเพิ่งมาถึงแล้วครับนะ ร้อยต่อตาจันย้ายไปเป็นผู้ว่าจังหวัดไหนคอยรับนั่งเดียวไปตกจังหวัดนะครับ จะตามไปเล่นนะครับท่านผู้ว่า
ท่านผู้ว่าไปภูเก็ต
นั่งเดียวเล่นภูเก็ต
ท่านผู้ว่าย้ายไปอยู่ตรัง
นั่งเดียวเล่นตรัง
ผู้ว่าย้ายไปกรุงเทพ
นั่งเดียวกรุงเทพ
ผู้ว่าย้ายไปยะลา
นั่งเดียวไม่ว่าง
อ๋อ
ไปแต่ผู้ว่าจะกูกาย ผู้ว่ากูเกลียดไม่ใช่ผู้ว่ากูใกล้ไม่ว่ากูนี่ใกล้เอง นอนแล้ววะ
เดี๋ยว ผู้ว่าไปไหนเราไปงั้น
เออไปเป๊ะ ผู้ว่าไปจ้านเราไปจ้าน
เออไปไปท่านผู้ว่าขึ้นมาแล้ว
แกมึงแลที่แกอยู่อะไรมามั่ง
ฮะ
มึงแลที่แกอยู่อะไรมามั่ง หิวหมวกมาหน่วยหนึ่ง มึงตามเลยที่ว่าหมวกกินได้ไหม
งั้นแกกลัวตกน้ำกลางนะ กล้วยเจอไม่ตั้นไหวแหวเจอกล้วยเด็กเดียว
แหวเจอกล้วย
เออ
แกเลยเราเป็นลิง
ไม่รู้ใจ แล้วมันต้องให้เกียรติกับท่านผู้ว่า
กูแป้วแป้วนี่สวัสดีครับท่าน ครับท่าน ท่านรับแล้วไหมครับวันหลัง รับแล้วครับนะ อันกาจัดให้ผมได้เล่นสักทีนะครับครับ ครับมาจำสักทีนะครับ
เดี๋ยว แกก่อยง่ายเองนะ ท่านผู้ว่ามาแต่กรุงเทพเดียว
ให้มาเครื่อง ลงเครื่องมามัดมัดแกแกบแกเครื่องแรงเดียว
ป่อนไปโคลกโอ้ รอยมันเร็วเกินเบรกไม่ทัน
เหยียบควันทั้งวันเนี่ยใจ เทวดาเป็นมาแรงกันหมด
ใจ
โต้ควันเรือบินท่านผู้ว่า แกแคบล่ะ
อ๋อนั่น
นั่นแหละอุตส่าห์มาให้กำลังใจ ท่านกู้เกียรติวงประพันธ์เนี่ยคนปัตตาลุง
ท่านคนตีน้อย
คลุน
เอาละคลุนละ เข้าใจจน
เออร้อยนะบัวเราเป้เดี๋ยวนี้นกกี่ไต
มึงตึกตะนุยอย่าบวช
ไม่ซึกยิงตันผู้ว่ามากูบวชรอด
โอ้ ใจ
เวลาแกใจบาทกูดก มายืนหน้าจวนทุกวันเลยอ่ะเลือดไปเลย บวชแล้วบวชยาวกูไม่ซึกแล้วแกเคยว่าพรื้บวช บวชรอดเราในหน้าที่
เราเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทลุง ถูกบังคับจากผู้ว่ากับนายกให้มาเฝ้าหนัง ได้ข่าวว่ามีพระบวชเองใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ใช่
อย่าไปต่อยอย่างนั้น
หลูแรงไม่กาบลิน
ว่าไงบวชเองใช่ไหม
ไม่บวชไม่ใช่บวชเอง
พระจริงหรือพระปลอม
พระจริงจัน
ไม่เชื่อขออนุญาตตรวจเยี่ยว ถ้าเยี่ยวเหลืองแสดงว่าพระจริง
ไหนได้ง่ายไกลบ้ายกูเลย
ว่าไง พระจริงหรือพระปลอม
พระจริงจันตุลาไรอะแยม
แยม ปลาจริงแยม
ถ้าพระจริงต้องสวดศพได้ สวดศพเขาว่ายังไง สวดได้ไหม
สวดได้จัน
สวดดูสิ เร็วเร็ว
เก่งช่วยที
งานชวนเป็น
ไม่ สวดศพก็ว่าเพื่อ
กุศลา
ฮะ
กุศลา
มึงเอาไอ้ชาติกุดว่าจ้าลาวตะกิ้งที่ กุดกะกุดจ้าลากะจ้าลานคนแรง เอาไปเลยเลย
ปลาหน่อยก่อนนี้จวดตุกครั้งก็ต้องตั้งต้องขึ้นหน้าโบ
อะไรก็
ขึ้นหน้าโบ
หน้าโบอันก้อย
น้องได้ปอมมึงเลย ไม่เข้าใจไหน อ่ะ
เขาว่าปลื้อก็
คือปลานั้น
กูมั่งเข้าใจไหมปะนี้นะมึงชวด มาแต่ลังนะถึงกูก็อย่าพักเราแบบรีบทิ้งนะ ใครจะมาเด้งมึงช่วยตีนให้ดูกูนะ
ว่าไง สวดได้ไหม
สวดได้จ้า
ไหนลองดูสิเร็วๆสวดดูสิ เอาทำไมไม่สวดอ่ะ สวดสิ
เยวตาเตง
คำพระอะไรเร็วตาเทง
ยาเจ ตา
เดี๋ยวตาคุณนึกอยู่นี่ เอาหน่อยเอาพร้อมแล้วพร้อมแล้วเอา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระ
อย่าหยุดเลย
ไว้ใจมั่งเลย
สวดไม่เป็นนะบวชทำไม ถามว่าบวชทำไม บวชให้เสียเวลาบวชให้เปลืองผ้าเหลือง บวชทำไมอ่ะฮะ ไม่เข้าเรื่อง บวชบ้าบ้า เปลืองข้าวสุกชาวบ้าน
มายุ่งไรกับกู
อย่าเล่นกูไม่ได้ไม่ได้ปลากูไม่เล่นกู
เขาว่าเพื่อ
อาตมา
ฮะ
อาตมา
ดูได้ไรกับอัจยามา
ฮะ อัจยามาไม่ติดคุกนะ อะไร
รวยได้เตียงไหนกูติดร่างไป
ก็ว่าอาตมาอาตมา
เอาตามมา
อืม เปรต
บวชอยู่วัดไหนอะ
วัดเติมสุข
เปรต
บ้า
บวชเปรตเปรตบวชให้เสื่อมศาสนา ศาสนาพุทธอย่างดีอ่ะแต่คนที่เข้าไปอยู่ในศาสนาบางทีทำเรื่องไม่เหมาะสมสูฟ้ามาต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 า
ไอ้รู้ควังกู
เราเป็นตำรวจเราต้องปราบปรามคนพวกนี้ไม่ให้อยู่ในสังคมได้ เข้าใจไหม บวชเปรตเปรตบวชทำไม ช่วยด่ามันหน่อยสิไอ้เท่ง
เออปราเปรตเปรต บวชตั้งปีเลย นึกอีตายโหงเลยอย่างตั้งด้านหยัดแหมม เจ้าบ้านนี่ตายแต่จนหนอดกันนี่ตายเนี่ย กว่าป้ายาบ้าล่อนเมืองไม่ตุราพระไม่จับมั่วกับก่อนต่อมหยัดแหมม
เออนี่มึงด่าใคร
ด่าพระกู
พระอะไรตั้งด่านวะ ถ้าพระตั้งด่านเนี่ยตำรวจไม่บิณฑบาตเลย บ้ามึง
ให้เจ๋งงำแรงเหมือนกัน
อ๋อไม่คนไม่ปิดอย่าโกรธแต่มาคนที่ปิดก็โกรธพวกไม่ปิดก็ไม่ตื้อกว่าป้าเลยเออจริง
ว่าไง สึกไม่สึก
ไม่จึกบวชแล้วไม่จึก
ถ้าไม่สึกไปโรงพัก
ผมไม่ไปโรงพัก
ถ้าไม่ไปโรงพักก็ไม่ต้องสึก
มาไกลใบไม่กว่าไหนนี่จริง
สึกเดี๋ยวนี้
ไม่จึกทำใจเคยว่าพรื้บวชแล้วบวชรอดไม่จึกแล้วกูเออ ไม่จึกเลยทำใจเคยก็ลองไม่จึกแล้วจากนี้ บวชแล้วบวชรอดเราในนั้นก็
มาแล้วอีน้องนอนโตยเนอะ
ซึกตาปี ตาปีไม่ซึกน้องลำบากปีอ๋อ น้องเลี้ยงลูกคนเดียวนี่ปี ลูกตั้งหมดห้าคนไปโรงเรียนตึงกิดแล่ตะ วันหนึ่งช้ำสี่รอยหมดทุกวัน ร่าวาดลูกนะ รวยปรีได้ตายโหงอัน จึกตาปี น้องได้ลูกคนหนึ่งแล้วแล้วเหรอ
ได้ลูกได้แล้ว
ค่ะ
ไปป้าลูกมาไปกูให้ห้าร้อยไป กูก็ได้ตัวจบเลยว่า จบก็ไม่แก่ตายนิดตีน ผมมาดมาดเลยกูแกนชวนนั้น ไปป้ามาไปกูให้ห้าร้อยไป
มาลูกมาเน่งปืดเดียว เน่ง
ลูกกูมาเห็น หน้าเหมือนผู้ว่าอยู่นั่นกูแหละ ลูกเคยวะ ลูกกูมา
อีน้องนอนโตยเนอะ
ยันแม่จะได้ตายโอ้